มาทานกาแฟดำน้ำดอกอัญชันครับ ใส่ดอกอัญชัน แห้งของเราลงไปนะครับ แก้วนี้นะครับ ส่วนแก้วนี้ก็ใส่กาแฟดำของเราลงไปนะครับ น้ำของเราฟดรั่วรั่วอยู่ครับแล้วเราก็จะใส่น้ำร้อน ของเราลงไปนะครับ อ่าใส่น้ำร้อนลงไปเลย ใส่ดอกอัญชันก่อนนะครับ เนี่ยครับ คนให้ละลายเข้ากันครับ ให้ดอกอัญชัน ออกสีสัน สีเข้มข้นอันนี้คือ signature ของเราบีบมะนาวใส่ลงไปด้วยครับ ใส่กาแฟดำนะครับ ประโยชน์เป็นอย่างยิ่งจริงๆแล้วเปลือกมะนาวเนี่ยก็ทานได้นะครับ มีประโยชน์นะครับ อ่ะทีนี้เราก็กรองกรอง กรองน้ำดอกอัญชันครับกรองกากน้ำดอกอัญชันนะครับ เทใส่เข้าไปกับกาแฟดำของเราที่เตรียมไว้ใส่กับมะนาวเรียบร้อยครับ เป็นอันเรียบร้อย พร้อมรับประทานครับ คน กาแฟดำ มะนาวสด เยี่ยมลองทำทานกันดูครับมีประโยชน์แน่นอนว่ากันไป